สวัสดีค่ะ แรบบิท บี บี ค่ะ วันนี้นะคะ บี บี ก็จะพาทุกๆท่านนะคะ มาพบกับงานสุด Exclusive นั่นก็คืองาน Media Day ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมี สาม part หลักๆ ด้วยกัน จะมี part อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชม part แรกกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ part แรกของเรานะคะ Exclusive มากๆค่ะ เพราะเรานะพาทุกท่านมาที่ Training Center และที่สำคัญนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเรานะคะยังพาทุกท่านมาชมการฝึกซ้อมแบบติดขอบสนามนะคะของนักเตะตัวจริงของเราทุกๆ คนเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าทุกคนอยากชมภาพบรรยากาศภายในงานของเราแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือภาพแบบสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ที่สนามซ้อม Training Center หนึ่งของพวกเรานะคะ บอกก่อนเลยว่าวันนี้นะคะ Exclusive มากๆ จริงๆ ค่ะ เพราะว่าเราพาทุกๆท่านนะคะ สื่อมวลชนทุกๆ คน พามาชมค่ะ การซ้อมนะคะ จากนักเตะตัวจริงของเราที่สนามซ้อมแบบติดขอบสนามเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามนะความรู้สึกนะคะ กับพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยดีกว่าค่ะว่า วันนี้นะคะมีความประทับใจอะไรบ้างกับ Training Center ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไหนคะคุณพี่คะอย่าเพิ่งไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
เอ่อผมชื่อฟลุกครับผม
จากช่องไหนคะ
เอ่อจากช่องฟลุกแฟมิลี่ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าโด่งดังนะคะ
ครับ
ช่องนี้
อ่าฮะ
ได้ยินเคยดูอยู่ค่ะ
เอ่อช่องช่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับฟุตบอลสิคะเกี่ยวกับกีฬานะคะ
อ๋อ อ๋อพิธีกรชื่ออะไรครับ
พี่ฟุกไงคะ เมื่อกี้เพิ่งแนะนำตัว
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับผม
โอเคพี่ฟุกคะอยากถามนิดนึงค่ะ
ครับ
ความรู้สึกที่ได้เข้ามา Training Center ของพวกเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็ดีนะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเท่าที่ทราบก็คือว่าเอ่อหลายสโมสรในบ้านเรานะครับ บี จี นะครับแล้วก็ไปไปเหมือนไปดูเรียนรู้งานแล้วก็ไป
ค่ะ อืม
เรียกว่าไปไปศึกษางานจากฟุตบอลโมเดลของญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นเขาจะมีเขาเรียกว่า
ค่ะ
Media Day ก็คือเป็นการ
อืม ต้องค่ะ
เชิญเอา media ที่ทำงานเกี่ยวกับสายกีฬาสายฟุตบอลเงี้ยมาในวันเดียวกันแล้วก็จัดเป็น session การสัมภาษณ์
ค่ะ
เอ่อให้ชมเบื้องหลังห้องแต่งตัวแบบนี้แหละนะทุกอย่างสนามซ้อมอะไรพวกนี้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีเพราะว่าอันน่าจะเป็นเรื่อง เรื่องใหม่แล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกในบ้านเราด้วยมั้งที่ที่ที่จัด
ใช
Media Day แบบแบบนี้แบบแบบเป็น
่
big event แบบนี้ครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าความ Exclusive มันยังไม่หมดเอ่อมันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ
ครับ
เราได้พาพี่ฟุกนะคะ
ฮะ
มาชมการฝึกซ้อมจากนักเตะจริงๆ
ครับ
อันนี้คือมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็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 ดีนะครับวันนี้ที่ได้ดูก็คือเป็นเรื่องของการ test ร่างกายด้วยนะครับก็ได้เห็นว่าสมรรถภาพทางกายหรือว่าการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่าอุปกรณ์ของทาง บี จี ที่จริงๆก็ก็ก็รู้แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของ บีจี
ค่ะ
อยู่อยู่เยอะอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องของมีตื่นขึ้นมาก็ต้องเห็น media ของ บี จี อย่างน้อยๆจากทีมงานจากคุณไนท์เนี่ยอย่างน้อยๆหนึ่งชิ้นตอนเจ็ดโมงเช้าหรือแปดโมงเช้ามันต้องเห็นถ้าไม่เห็นจาก
<laughs>
feed เมื่อคืนก็ต้องเห็นตอนเช้าช่วงสายๆหรืออะไรบางอย่างอะไรบางเนี้ยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเขามีพัฒนาการไปแบบไหนยังไงบ้างในอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พอคราวนี้พอมาได้เห็นเอ่อเห็นของจริงก็ก็ก็ถือว่าก็เป็นอย่างที่เขาร่ำลือกันครับ
อืม ค่ะแล้วมีนักเตะคนไหนที่เราแบบว่าแอบเล็งหรือว่าชื่นชอบเป็นการส่วนตัวไหมคะวันนี้
ฮะจริงๆผมขอเป็นขอเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้วกันอ่าเพราะว่าจริงๆแล้วนักเตะหรือว่าน้องๆก็รู้รู้จักกันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนผมว่าหนึ่งอย่างที่เป็นแม่เหล็กของ
อ่า ค่ะ
บี จี ในซีซั่นนี้ก็คือพี่ธงนะครับผมพอดีผมเป็นรุ่นน้องพี่ธงทั้งเอ่อทั้งที่โรงเรียนด้วยในหลายอย่างด้วยแล้วก็เคยทำงานพี่ธงด้วยนะครับก็ปีนี้ก็แอบอยากรู้เหมือนกันที่พูดตรงๆเลยนะอยากรู้ว่าพี่ธงจะทำงานได้กี่เกม
อืม อ๋ อ ค่ะ โอ้
เอาจริงๆก็คือหมายความว่าอ่ะเพราะว่าพี่ธงจะขึ้นชื่อเรื่องของการทำงานในระดับลีกล่าง
อืม
คราวนี้นี่คือการกลับมาทำงานในลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นสิบปีเลยเมื่อก่อนช่วงช่วงที่พี่ธงทำ
ค่ะ
ท่าเรือนะครับหรือทำจุฬาสมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่พี่ธงแบบอ้อๆอ่ะตอนนี้เขาก็แก่ประสบการณ์มากแล้วก็อยากรู้ว่าเมื่อมาทำทีมใหญ่
อืม เก๋าเก๋า ค่ะ
ใหญ่มากๆของเมืองไทยเนี่ยพี่ธงจะจะจะฝากฝีไม้ลายมือไว้ขนาดไหนเพราะว่าเชื่อว่าแต่ละคนก็น่าจะน่าจะเล็งไว้แล้วล่ะ พูดใน YouTube แล้วเนี่ยพูดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้แซวนะอันนี้หยอกหยอกแบบพี่น้องกันก็คือแล้วพอมาทำงานจริงๆพอมาได้มาจับ
อืมถูกต้อง ค่ะ
ทีมใหญ่บิ๊กแบบ บี จี แบบนี้จะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับ
อือหือเรียกได้ว่าช็อตนี้ห้ามตัดออกเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ฟุกมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันค่ะที่บี
<laughs> ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จี Hall นะคะ เอาเลยค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ บี จี Hall ค่ะ ซึ่งมาในส่วนของ part ที่ สอง กันแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะเรามีทำการสัมภาษณ์นะคะ ในส่วนของหัวหน้าผู้ฝึกสอนกับนักเตะของเรานั่นเอง และที่สำคัญวันนี้นะมีทั้งหมด ห้า บูธด้วยกัน ถ้าอยากรู้แล้วว่าแต่ละบูธนี้จะมีใครนะคะ ใครนั่งอยู่บ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ไป มาเร็วทุกคนค่ะ วันนี้นะคะการสัมภาษณ์ของเรานะกฎกติกาคือ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะในการสัมภาษณ์นะคะ และที่สำคัญค่ะ เรานะคะจะทำการบอกก่อน ห้า นาทีสุดท้าย เพื่อให้ทุกคนเตรียมตัวอีกด้วย อย่างบูธนี้นะคะเป็นพี่มุ้ยนะคะธีรศิลป์ แดงดานะคะ เรียกได้ว่าบูธนี้เนี่ยฮอตฮิตมากเลย ไม่ขาดคนเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาดูที่บูธต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะ บูธนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า ฮอตมากๆนะคะในฤดูกาลนี้หรือว่าซีซั่นนี้หรือว่าวันนี้เรียกได้ว่าจับเขาจับตัวเขานี่คือร้อนเลยนะพองแล้วนะกับเจชนาทิพย์ค่ะ อ่าเป็นไงกันบ้างคะดูได้เลยนะคะบริเวณรอบๆของเขานะคะจะมีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเพราะว่าหลังจากที่เขานะคะได้นะคะกลับมาอยู่กับพวกเรานะภายแค่อาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเองก็เรียกได้ว่าเป็นที่ นี่อะไรจับตามองค่ะทุกคนค่ะโอเคไม่เป็นไรเล่นเองได้นะคะก็นะคะในบูธต่อไปของพวกเราค่ะบูธนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็น special พิเศษละกันนะคะกับบูธโค้ชธงของเราค่ะเรียกได้ว่าเป็นโค้ชผู้ อ่าเป็นโค้ชฝึกนะคะคนใหม่ล่าสุดของเราเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวไม่รบกวนเขาเยอะละกันนะคะปล่อยให้เวลากับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะได้เก็บภาพนะคะแล้วก็สอบถามความประทับใจต่างๆนะคะข้อมูลต่างๆละกันกับอีกหนึ่งบูธละกันค่ะฮอตฮิตไม่แพ้กันเลยนะคะกับพี่ตังสารัช อยู่เย็นค่ะ อ่าเรียกได้ว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะก็เลย <laughs> อยู่เย็นนะคะก็เรียกได้ว่ามุกนี้เราเล่นกันทุกคลิปนะคะแล้วก็คาดว่าจะเล่นไปตลอดค่ะทุกคนค่ะนะกับอีกหนึ่งบูธของเรานะคะต้องบอกเลยว่าหน้าเขาคุ้นๆค่ะ ก็ รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนั่นก็คือ Victor Cardozo ค่ะ อ่านี่เลยนะคะใครนะคะพี่ๆสื่อมวลชนคนไหนนะคะอยากจะสอบถามข้อมูลหรือว่าอยากจะสัมภาษณ์อะไรเขานะคะสามารถสัมภาษณ์โดยตรงกับเขาได้เลยนะคะ Speak English ได้เลยหรือจะสามารถนะคะร่ามของเรานะก็นั่งหล่อๆอยู่ตรงนี้นะคะผมสั้นผมบ๊อบเก๋ไก่อยู่ตรงนี้นะคะหยอกค่ะหยอกกันนะคะเพราะว่าซีกันค่ะเอาละค่ะและนี่นะคะคือภาพบรรยากาศนะภายในงานแห่งการสัมภาษณ์ Media Day ในวันนี้และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันค่ะกับสิ่งที่น่าสนใจกว่านี้ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เจชนาทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะพี่เจค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะอยากจะสอบถามนิดนึงค่ะว่างานวันนี้เนี่ยสำหรับพี่เจมองว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ กับงานแรกที่แบบมีจัดขึ้น
อืม
กับการได้พบปะสื่อของประชาชนนะครับ
ค่ะ
ผมว่าพวกเขาก็คงอยากจะใกล้ชิดกับพวกเรา และเขาก็ได้แบบ รู้รู้สึกว่าการจัดของ บี จี ที่ทำวันนี้รู้สึกว่ามันเป็นมืออาชีพ
อืม
ที่แบบพี่ๆเขาได้มีคิวได้มีบัตรสื่อที่เข้ามาสัมภาษณ์นักฟุตบอล แล้วก็มีเวลาจำกัดให้ครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาที ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่แบบมันเป็นพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพที่แบบจะเริ่มต้นหลังจากนี้ไป
ค่ะขอถามหน่อยดีกว่าค่ะว่าหลังจากที่พี่เจกลับมาเนี่ยได้อยู่กับสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดของเราเนี่ยแบบประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าๆเนี่ยปรับตัวหรือว่ามีอะไรที่ต้องปรับตัวเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีเลยครับ รู้สึกว่าปรับตัวเหมือนอยู่ที่นี่มานานประมาณ สิบ ปีเลยดีกว่า
โอ้โห
ครับผม
ก็เวอร์เหมือนกันนะคะเนี่ยพี่เจ ก็เรียกได้ว่าก็คือเราเจอกันแบบกับเพื่อนแบบที่ติดทีมชาติด้วยกันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะก็เลยแบบเข้าขากันได้ดี
ใช่ครับ ครับ
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวอยากให้พี่เจค่ะฝากอะไรถึงแฟนๆเพราะว่าเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยกำลังแบบว่าเรียกร้องแล้วก็พี่เจเนี่ยเรียกได้ว่าท็อปฮิตตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับก็อยากจะฝากแฟนบอล บี จี หรือว่าแฟนบอลพี่ๆที่ไม่ได้เชียร์ บี จี ก็ตามแล้วก็หรือว่ายังไม่มีทีมเชียร์ก็ตามอยากให้จะให้ฝากใจ ไปหน่อยนะครับผมชนาธิปนะครับอยู่ บี จี ปทุมนะครับอยากให้มาเชียร์เยอะๆแล้วก็ หัสจรรย์เนี่ยจะสร้างเสร็จ แล้วครับเป็นสี่ด้านนะครับแน่นอนว่าเป็นสนามที่ number one ในเมืองไทยแน่นอนแล้วก็ Facility ของของที่นี่ก็ดีเป็น number one ของคนไทยแน่นอนหวังว่าพี่ๆจะเข้ามาเชียร์ support บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับผมรับรองว่าติดใจไม่ว่าจะข้างในนอกสนามหรือว่านอกเอ่อในสนามก็ตามพวกเราจะเป็น number one ให้ได้ครับ
อื้อหือเรียกได้ว่าวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่เจมากๆเลยนะคะ โอ้โห ประทับใจมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครนะอยากเจอพี่เจชนาธิปอย่าลืมนะคะ มาที่สนาม บี จี Stadium ค่ะ
แล้วเจอกันครับ
เอาละค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะก็อยู่ใน part สุดท้ายของงาน Media Day ของพวกเราแล้วค่ะ อยู่ที่ Rabbit Bar and Restaurant นะคะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะเราเต็มอิ่มไปด้วยอาหารและเครื่องดื่ม หรือเรียกสั้นๆง่ายๆนะคะ ว่างานปาร์ตี้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะบีบีเองก็หิวแล้วนะคะ เราก็อยากจะแบบว่าไปปาร์ตี้แล้ว ยังไงนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่นะคะในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปเลย มาเร็ว